สำหรับส่วนที่สามนะครับจะเป็น ส่วนของ Comment Detail นะครับ จะเป็นส่วนที่จะอธิบาย คำต่างๆที่เราจะป้อนเข้าไปเพื่อที่จะ comment นะครับ ก็อันแรกเป็นการติ๊ก เพื่อเลือกก่อนนะครับ ว่าจะเป็นต้องการ ลักษณะการ comment แบบไหนนะครับ อันที่หนึ่งคือ comment แบบ auto อันที่สองเป็น comment แบบ manual นะครับ ส่วนที่หนึ่ง comment แบบ auto นี้จะเป็นเป็นค่าที่ ผมตั้งให้เป็นค่าเริ่มต้นของ comment หากหากท่านไม่ต้องการที่จะป้อน comment เองนะครับ ก็จะมีมีมีค่า มีค่าที่ตั้งให้อยู่ประมาณสาม สามประโยคเองนะครับ มีแค่ thank you for uh, for content thank you นะครับ ประมาณนี้ ส่วน comment manual เนี่ย จะเป็นค่าที่เราใส่เข้าไปเองนะครับ ลักษณะการป้อนข้อมูลนะครับ name แล้วก็ป้อนชื่อของเรา เข้าไป ป้อนชื่อของเราที่เราต้องการเข้าไปนะครับ เช่นผมก็ ideafunction นะฮะ สมมตินะครับ ideafunction ideafunction นะครับ ส่วนอีเมลผมก็ info at ideafunction นะครับ ideafunction dot com นะครับ ส่วนเว็บไซต์ผมก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ideafunction ดอท คอม นะครับ ส่วนในการใส่ comment ต์ของเรานะครับ ลักษณะการใส่ของ comment ต์ก็จะมีลักษณะประมาณว่า ให้คุณพิมพ์ ข้อความที่คุณต้องการ comment ต์ลงไปนะครับ แต่ว่าในโปรแกรมนี้ผมจะไม่ทำฟังก์ชันในการ สร้างประโยคใหม่นะครับ แต่ว่าให้คุณสร้างประโยคที่คุณต้องการ แล้วก็คิดว่าเป็นประโยคที่เหมาะสมลงไปนะครับ แต่ ผมจะมีฟังก์ชันในการ split ข้อความแล้วก็ random random ข้อความ ของ comment ต์ให้นะครับ เพียงคุณก็เพียงคุณเขียนข้อความลงไปแล้วก็ คั่นด้วยอักขระที่ผมตั้งขึ้นนะครับ เช่น คุณพิมพ์คำว่า thank you แล้ว ถ้าหากคุณต้องการ สร้าง ข้อความชุดต่อไปคุณก็ เคาะนะครับ แล้วก็ คั่นด้วยเครื่องหมาย ขีดขีดสองขีดนะฮะ แล้วก็เคาะแล้วก็เป็นเป็นเป็นประโยคต่อไปนะฮะ คุณก็พิมพ์ประโยคต่อไป ได้ตามที่คุณต้องการนะครับ ก็อาจจะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ขอบคุณ อืม ขอบคุณครับ นะก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ส่วนนี้คุณสามารถพิมพ์ข้อความลงไป ได้ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็ ในการที่เราจะไป comment ต์เนี่ย ระบบก็จะทำการ get get ข้อความของ comment ต์ไป ไป random นะครับว่า จะเอาข้อความไหนลงไปนะฮะในในเว็บไซต์ ที่เราจะ comment ต์นะฮะ แล้วก็ส่วนต่อไป มาดูส่วนของเมนูนะฮะ เมนูนี้เป็น เป็นเป็นส่วนของการนำเข้านำเข้าข้อมูลนะฮะ ส่วนที่หนึ่งก็คือ insert ยู อาร์ แอล WordPress นะครับ เป็นการนำเข้าผ่าน ทางการป้อนด้วยมือนะฮะ ก็คือเราก็คลิกก็จะมีหน้า หน้า insert add ยู อาร์ แอล WordPress มาให้เรานะฮะ เราก็ป้อน ยู อาร์ แอล ที่เราต้องการนะฮะ ที่ที่เราต้องการในการที่จะ comment ต์นะฮะ เช่นผมก็อาจจะเอา เอาเว็บเว็บนี้เป็นเป็นตัวอย่างนะฮะ ดูลักษณะของเว็บนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี ห้า ตัวนะฮะ แต่ปกติมันจะมีเพียงแค่แค่ สี่ ตัวนะฮะ ก็จะมี name mail แล้วก็เว็บไซต์ แล้วก็ comment นะฮะ เพราะมี ไอ ดี ของ ไอ ดี ประจำแต่ละตัวที่ fix มาจาก WordPress อยู่แล้วนะ แต่ว่าจะมี จะมี ไอ ดี ตัวหนึ่งเพิ่มเข้ามาคือ Spam Protection นะฮะ แต่ตัวนี้ในในโปรแกรมมี มีฟังก์ชันในการเช็คแล้วก็ get ค่า ป้อนเข้าไปให้ได้นะฮะ ส่วนนี้ไม่มีปัญหานะครับ เราก็จะเอา เอาเว็บไซต์เว็บนี้นะครับเป็นตัวอย่าง คุณก็ ป้อนเข้าไปนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากคุณต้องการต้องการมากมากกว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ยู อาร์ แอล คุณก็ enter ลงมานะครับ คุณก็ป้อนเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ป้อนลงไปได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องของการเช็คเช็คว่าซ้ำไม่ซ้ำส่วนนี้นะครับ ระบบ ระบบในการ comment ต์ ผมผมไม่เช็คในส่วนนี้ให้ เพราะว่า ในการที่เราจะ comment ต์ไปเนี่ย เว็บไซต์ที่เรา comment ต์ไปแล้วก็ใช้ชื่อเดิมๆ comment ต์ไป WordPress ก็จะมีระบบป้องกันการ comment ต์ซ้ำอยู่แล้วนะฮะ ส่วนนี้ผมก็เลยไม่ทำให้ เพราะว่า ทำไปได้นะ สามารถสามารถทำ ทำทำไปได้นะ เราก็ add add ยู อาร์ แอล WordPress เข้าไปนะฮะ ก็จะรอ ก็จะขึ้น ยู อาร์ แอล ที่เราต้องการ comment ต์นะฮะ มีอยู่ ห้า ตัวนะฮะ ก็เป็นชื่อเดียวกันนะครับ ส่วนในการในการใช้งานอื่นๆอีก นอกจากเมนูที่หนึ่งแล้วนะฮะ ก็จะมีเมนูต่อไปคือ ส่วนที่สองคือเมนูของการโหลด ยู อาร์ แอล WordPress by เอ็ก เอ็ม แอล Sitemap ถ้าหากท่านคิดว่าเว็บไซต์ไหนที่ท่านต้องการนำเข้าข้อมูลผ่านทาง เอ็ก เอ็ม แอล Sitemap ของเว็บไซต์นั้นนะครับ ที่มีบทความเยอะนะฮะ เช่นคุณจะโหลดทดสอบโหลดนะฮะ ก็จะนำเข้าผ่านทาง ยู อาร์ แอล นะฮะ ของ WordPress นะฮะ ก็คลิกเข้ามา แล้วก็จะขึ้นหน้านี้มานะฮะ แล้วอันดับต่อไปท่านก็ทำการโหลด โหลด โหลด sitemap dot เอ็ก เอ็ม แอล นะฮะ ผ่านทางเว็บไซต์ อันนี้ท่านก็ป้อน ยู อาร์ แอล ที่ท่านต้องการนะฮะ เช่นผมจะนำ ยู อาร์ แอล จากเว็บไซต์ของผมเองนะฮะ ก็คือ ideafunction นะฮะ ผมก็ sitemap dot เอ็ก เอ็ม แอล นะฮะ ผมก็ Control A แล้วก็ Copy มาวางนะฮะ วาง แล้วก็